ทางโน้นก็เต็ม ทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็มีปิดทองอยู่วัดเดียว ในเขตอำเภอนาดี คนก็เลยเยอะหน่อย ดีที่ทางวัดเขาจัดทางออก อีกทางหนึ่ง ทางออกทางเข้าคนละทาง อันนี้ เดินมาร่วมกิโลนะคะ เราจะทำบุญเดินไกลเราก็มา วันนี้มีเมฆอภิสิทธิ์มาด้วยนะคะ คนก็จะเยอะหน่อย อ้าว จอดแล้วจอดแล้ว โอ้โห มอเตอร์ไซค์ จอดเต็มเลย ทางเข้า มาดูเมฆ อภิสิทธิ์โดยเฉพาะหรือเปล่าเนี่ย
ที่บอกเกิดโบกันที่ร้องเอาทรัพย์ไปแม่แจกแยกมีทั้งในไหลเอาตรงด้านนี้ฝากฝังทั้งในพระพุทธศาสนากันหน่อย สักบาทสองบาทมีไหมล่ะบาทเดียวในกระเป๋าเราอะ
ลืมใส่แมสมา
แต่ยังนั่งกันยืนอยู่ต่อไปจะมองดู
ระวังรถด้วยนะลูก
โอ้ผู้พูดในดวงขายเป็นหลายบาทแล้ว นะครับยืนที่เอามาลำเลียงเอานั้นบาทเดียวพุทธทาสเราดีกว่าโลกขายได้ไหมล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ใส่บาตรตรงด้านนี้ด้วยหรือเอาปัจจัยไปต่อตรงด้านโน้น ต่อแบงค์ต่อบุญต่อทุนต่อวาสนาต่อดวงชะตาต่อบารมี ต่อทรัพย์ต่อสีต่อ ยาที่ยาแบงค์ร้อยไปเลย นะครับบาทก็ไม่ได้ว่าคุณตาเขาเจ๊เลยทีเดียวละ นะครับไม่บ่นไม่ว่าไม่ด่า บาทไม่ว่าใคร นะครับเย้ยอยู่แต่บาทอยู่ใครรู้เนี่ย นะครับนั้นใส่แบงค์ร้อยใส่แบงค์พันบาทก็ไม่ได้ว่าเด้อเลยดอกไม้ที่เธอถือมาบูชาพระสงฆ์จะแม่โคน แม่ขนุนหนักแม่สตังร้อยล้าน
มาแล้วนะคะ
นะครับเขาบูชาพระสงฆ์ใส่ไว้ในถาด
เมฆอภิสิทธิ์
นะครับอย่าไปถือเล่ๆลังๆใส่ไว้ในถาดเด้อ นะครับทางยา ถือกลับมานะครับธูปเทียน กับดอกไม้ นะครับธูปเทียนจุดและเอาดอกไม้ใส่ถาด นะครับไม่ต้องถือระของมือเราจะเปล่า
งานวัดค่ะงานวัดนานๆจะมีงานวัดนะคะ
บอกแล้ว นะครับถ้าเขาบูชาพระสงฆ์เดี๋ยวก็ได้อานิสงส์
คลึกครื้นมาก
จากการบูชาพระสงฆ์เด้อนะครับนะเอาตรงนี้โพเงินโพทองโพทองโพพี่เอาต่อแบงค์บ้างแล้วนะครับพี่น้องยังไม่ต่อไปเลย นะครับจะ คือศรัทธาพี่น้องจากต่าง
โหก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว
ชาติไทย โอ้ยวันนี้พี่น้องมาทำบุญแม่บอกอ้าวขอบพระคุณทุกท่านทุกคน
ครับ
อนุโมทนาสาธุอันนี้เขาเรียกว่าไหลบุญกันเลยไหลบุญ บุญไหลกุศลไม่ใช่คนไหลตาย เศรษฐีแม่ไม้เอาไปที่ประเทศสิงคโปร์ตอนเศรษฐีแม่ค่าถูที่ประเทศไทยเด้อ ในจังหวัดมหาสารคามตรงวัด อดีตก็เขียนแบบเดียวกันเป๊ะ ผีแม่ไม้เลยกลับนรกคืนเลยไม่ได้ผู้ชายไปจักคนเดียว นะครับเอาตรงด้านนี้ต่อแบงค์ด้วยช่วยศรัทธา
โอ้จัดสวยจังเลยอ่ะ
นะครับต่อแบงค์เป็นเจ้าของโบสถ์เป็นเจ้าของโบสถ์เป็นเจ้าของโบสถ์แล้วเราจะได้สาธุตอนที่เขาถวายโบสถ์วันที่
49บาททุกชิ้น
9นะครับถ้าเราไม่เป็นเจ้าของโบสถ์เขาถวายโบสถ์วันที่9จะสาธุเอาอะไรก็เขาเราพี่น้องโอ้ย นะครับมากราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนเด้
ดีไซน์เก๋ไก๋
อพี่น้องเด้อ นะครับวันนี้มากันมากมายมากมี นะครับวันนี้มีมามากมายมุมะบุญมัง มานิมามาอัคคันธายะ มานิมาภูมังวาปุธรรมังวา ราชกุมารีวาที่ป้านะอาเอาแรงไปต่อกันเมตตาจะได้ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกัน นะครับร่วมเป็นเจ้าของโบสถ์ ร่วมเป็นเจ้าของโบสถ์หลังนี้ยังไม่ได้ถวายรับโบสถ์เนี่ย วันที่9จะได้ถวายโบสถ์พี่น้องตั้งแต่ตีหนึ่งของวันที่9สาธุพร้อมกันให้ได้
ขายดิบขายดี
นะครับวันที่สาธุสาธุพ่อมาที่ตรงนี้แหละ
หาเพื่อนไม่เจอแล้ว หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
แต่สาธุบอกเขาจะถวายโบสถ์วันที่9กุมภาจะถวายโบสถ์นุ่นนะครับไปสาธุกับเขาสาธุเอาแบงค์ไปต่อเป็นเจ้าของโบสถ์จะได้สาธุกับเขาวันที่9กุมภา ถ้าวันที่9กุมภาเขาถวายโบสถ์แล้วสาธุเอาอะไรล่ะเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพถวายโบสถ์กับเขานะครับนะเอาต่อแบงค์ต่อแบงค์ต่อแบงค์ นะครับต่อแบงค์ต่อคุณต่อบุญต่อกุศลต่อผลศรัทธา
จัดสวยมากเลย
ต่อเมตตามหานิยมคนชมเรา ต่อตรงด้านนี้ต่อตรงด้านนี้ว่าเถิดนะประโยชน์กันเถิดนะอาจารย์ไหน ไม่ติดตองก็ไม่เป็นไร ขอให้พี่ป้าน้าชายร่วม กันเป็นเจ้าของโบสถ์จะได้รุ่งโรจน์ตระการตาเจ้าค่ะ ได้กันนะ เรื่องการเป็นเจ้าของโบสถ์นี่ ต่อดวงชะตาต่อบารมีต่อศักดิ์ต่อศรีต่อที่หันษา ต่อตำแหน่งแห่งหน้าที่ต่อคุณงามความดีเข้ามาหา ท่านใดที่โทรศัพท์ทำโทรศัพท์มือถือหล่นหาย ขณะนี้มีผู้ที่ปรารถนาดีและผู้ใจบุญเก็บได้และนำส่งมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ บริเวณด้านหน้าโบสถ์ เรียบร้อยแล้วมารับได้เลย นะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้อง บอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านอย่างถูกต้อง นะครับแล้วก็รับเอาไปเลยครับพี่น้องโบสถ์ป้ายแดง นะครับโบสถ์ป้ายแดงของหลวงพ่อ ใจเยอะๆ เอาสร้างไว้เถิดสร้างโบสถ์ประโยชน์หลายเอานี่หมายถึงมันมีหลายแบงค์ถ้าเอาต่อกันถึงโอ้ยถึงกรุงเทพหนุนเพชรทองเลย เอานะครับต่อแบงค์ต่อบุญต่อทุนต่อวาสนาต่อดวงชะตาต่อบารมี นะครับอยากได้ไก่เขาเลยใช้เอาไก่ต่อมาเลยต่อกันตรงด้านนี้พาลูกพาหลานจูงมือบุตรชุนคนสาวพี่อ้ายพี่นางมาช่วยกันต่อเด้อเด็กก็ต่อแบงค์แต่งบนต่อทุนต่อวาสนากันอยู่ตรงด้านนี้พี่น้องโอ้ย
ไหลกันมาอยู่นะ
ยายลอยได้ไหม
ร่วมด้วยช่วยกันต่อแบงค์ต่อบุญต่อแบงค์สร้างโบสถ์กัน
เดี๋ยวช่วย ร้อยรูเข็มค่ะร้อยรูเข็ม
เมเหรียญเอาใส่บาตรตรงนี้ได้เลยนะ
อ่ะ
บาทที่มาต่อบ้านต่อบุญกันก่อนนะก่อนเข้าไป อย่าไปรอท่าเวลายังรอท่านอยู่พี่น้องยังหลั่งไหลกันมาอย่างมาก
เท่าไหร่ก็ได้ครับบูชาพระไตร เขียนชื่อตัวเองเด้ออย่าว่าอุทิศให้
เอาลงไปแล้วก็
มาเลยจ้า
สังฆทานส่งอาหารทิพย์
ผีปอบผีป่าผีไหนๆเห็นนี่
กลับไปนะพี่น้องไทย
แวะก่อนลูก
ได้สุข
เนาะ แวะก่อนเดี๋ยวจะหมดแล้ว
แต่
5 บาท 10 บาทใส่ทุก
ขอเชิญพี่น้องมากันเลยทุกคนแล้วก็ ถู ทำดีให้ลูกดู นะครับเขาบอก ทำดีถูกบุคคลผลนานๆ เอาพยายามขึ้นอีกแล้วนะเห็นไหมเอาชนหรือยัง ชนหรือยังเอาให้ชนเลย นะครับนี่ยังขึ้นได้อยู่ โอ้ยเก่งนะกรรมการชุดนี้
พิษละเดกำข้างมันกับพี่เอ้ยทางด้านนี้เจ้าข้าเอ้ยวางแล
นะ มาตรง้นี้แล้ว
ว นะบาทเดียวจริงๆจากกระเบื้อง
นะไม่ต้องนึกถึงอดีตโอ้ความสงบแต่อดีตเนี่ย
มุงหลังคาโบ สถ์
เอาเขามีเหรียญเอาลงเลยนะอธิษฐานให้ลูกให้หล
โฉนดที่ดินก็คือกัน
ปกป้องรักษาคุ้มครอง ครอบครัวของท่านได้อยู่เย็นเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย เอาฉะนั้นก็มาต่อนะฮะ100 บาท นะต่อเงินต่อทองพี่น้องเอ๋ยมาต่อกัน ถ้าเอาใส่ในบาทเป็นใบใหญ่ๆใบ20เราก็จะเอาขึ้นสายให้เป็นระยะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเหรียญนะครับ จะนับยอดอีกทีว่าเป็นชุดของลอยฟ้านี่ได้เท่าไหร่อะไร
ตอนนี้พาทางสวรรค์พี่น้องเอ้ย
ก็จะมาประกาศให้เจ้าภาพ
พายอดสูงสุดถึงสวรรค์เลยเด้
ทุกคนได้รับทราบกันร่วมอนุโมทนาบุญกันนะพี่น้องเนาะ
อ ขอพรุ่งนี้จะได้เป็นสา มีอะไรพี่น้องทำ
แล้วก็ขอเชิญเลยขอเชิญเลย
ที่สอง
ได้มา
พี่น้องเองทุกคนช่วยกันสร้างเทศธรรม
ร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาบุญกันตรงนี้
โบสถ์หลังนี้ก็จะได้สำเร็จนะพี่น้องเนาะ
เดินมาทางด้านทิศใต้
นะโม
ก็
นะพี่น้อง
ตัสสะภะคะวะ
โมทนาบุญนำเด้อ
เดิน
โต
พี่น้องเด้
ทางทิศใต้นี่
อะระหะโต
อ
ว่างนะจุดธูป
สัมมาสัมพุทธัส
ได้
เทียน
สะ
ทุกคนอยู่ดีมีสุข
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี
ว่าจากนรก
อะไรเสร็จเรา
มา
พี่น้องไม่ได้ขึ้นไป
อาโต
ทำไมค้าขายร่ำรวยขายดีแท้
บนโบสถ์นะทางในโบสถ์โน่น นะ
เอกรัตัง
ระหว่างเรา
จับอะไรก็เป็นเงิน
ไปบนโบสถ์ตรง
นิพพา
เป็น
นั้น
ยะ
ทอง
ให้พี่น้อง
สุขา
ขายอะไรก็ขายดิบขายดี
ยะ
ตอนที่ผมเดินย่องไปดูทาง
สาธุ ไปถึง
แต่อยู่ที่ร้านนั้นแล้วหลวงพ่อแกกลับไปแล้วโอ้ยเสียดายดี
ด้านโต๊ะ โอ้ยกำลังก็จะเดินลง ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ผม
ไปนะ
ไม่
ไปเลยครับตัวสูงสูงหรือทุกท่านทุกคนนี่แหละนะครับใครที่พอจะขยับได้ก็เข็มปักตรงไหนได้ปักเลยครับ จะเสียบตรงไหนได้ก็เสียบเลยภาษาโคราชนะครับ จะเสียบจะปักตรงไหนได้ก็ปักเลยจ้ะ อะไรครับ คนที่อยู่แข็งแรงคนที่ยืนได้ นะครับถ้าชอบก็ยืนเถอะถ้าไม่ชอบก็หน้าผมแต่เราไม่แหละ
อันนี้ลูกเอกใช่ไหมคะ
ผมไม่ว่ากันนะครับเนาะ แต่ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยผมก็ยังพยายามระบายคนให้นะครับ นั่นแหละดึงเลยพี่ดึงเลย ทั้งคนหญิงอย่าว่าผมเด้อว่าผมเร่งอย่างนู้นอย่างนี้คือผมพยายามระบายคนให้ ก็ขอ
ทุกทีทาราทีการเถิดนะครับ
พุทธชาติเจ้าของคุณ น่าภูมิใจแทน หลวงพ่อสมุอัครโกกิจ สายทานศรัทธาหลังไหลมา
อาสแก้วนะครับขยับรถให้หน่อยรถข้างในออกไม่ได้นะครับ
ตะวัน
ทางด้านทิศใต้กำลังว่าง
ขอได้ ไว้รับโชคร่ำรวยบูชาแก้วไข่
กำลังว่างพอดี พี่น้องก็ไปบูชา
เกิดวัดเจดีย์ได้ยินเสียงเพลงพระจังหวัด
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยฝั่งทางด้านโน้น
ให้โชคให้ลาภ เสร็จแล้วก็แวะมา
นะครับ เราเข้าทางด้านทิศเหนือออกทางด้าน
บูชา ขอพรองค์เทพท้าวเวสสุวรรณนะแม่เนาะ
ทิศใต้มันก็ไม่ย้อนสอน นะรถถ้าเป็นรถมันก็จะอธิษฐานสาธุเลย นะครับ เราก็อธิษฐานถึงหลวงพ่อสำเร็จ เราก็จะสำเร็จผลทุก